ร่วมปฏิบัติการโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซิงค์ ซี แอนด์ อี ชนิดเม็ดฟูตาซันไลฟ์
มันอยู่ตรงนี้แกก็เอามือจกจับไว้เขาบอกแกไปจกทำไมแกบอกมีคนมาอยู่ตรงนี้มาเนี่ยมันมาสองสามคนมามันจะมาฆ่ากูอะไรเงี้ยนะแกพูดนะ
หุยยันในบ้านก็มีอะ
ก็อยากให้ไม่ช่วยแกหายนั่นแต่ว่าที่ ลูกเต่าจะได้สบายใจ เป็นยังไงก็ช่างให้เขาออกไปจากล่างถ้าแกจะได้สบายไงเพราะแกลำบากมานานเลย ตามรักแกไม่ได้เป็นอ่อนแอขนาดนี้นะคะ
ภารกิจคู่ซ่าปลาไพหมายเลขหกสิบบุกช่วยเหลือยายถูกผีสิงร่าง ญาติเชื่อเป็นฝีมือผีปอบ
แล้วเคยเจอผีมันมาค่อมร่างเรายังไงเหมือนเราโดนผีอำเคยยัง
ฉันน่ะเคย
ชัดเลย แล้วนี่ยันอะไรเนี่ย
หมอก็ทำให้ยังก็ไม่รู้ว่าปิดกัน
ไม่เข้ามาตกใจเลยเห็นเห็นมียัน หุยยันในบ้านก็มีอะเข้ามาเพื่อนเข้ามา
ดึงออกให้หมดเลยไหม
ไม่ได้ใจเย็นใจเย็นไม่ใจเย็น ตอนนี้เริ่มเหยียบธรณีประตูเริ่มแย่กูยังไม่ได้มองยายนะ กูเริ่มรู้สึกไม่ดี
เฮ้ยหมดฤทธิ์ยาหรือเปล่า
แย่ แย่ ปล่อยให้ชั่ว
มาละเตรียมอ้วกละ
แย่ แย่ แย่จริง เหยียบธรณีประตูไปเลย
กูว่ารอบหน้ากูถือกระโถนเลยดีกว่า เราจะต้องอัปเดตเข้าไปเวล
เฮ้ยแต่
ในตัวยายมีปอบไหม
นั่นแหละ เออว่าเป็นปอบเป็นจมูกเป็นปอบเป็นจมูก
ไม่เหมือนเทปที่แล้วเลย
แรงไหมพี่
เทปที่แล้วปอบถูกคู่ซ่าเทปนี้ไม่รู้จัก
ที่ตัวยายใช่ไหม
เป็นคนที่ไม่ดี
แล้วยายเป็นปอบไหม
ไม่ได้เป็นน่ะ
อืมแค่นั้นแหละ
เออ
แย่ ตอนนี้ยันอันเนี้ยพี่อ่าลูกลูกมาคุยกับผมหน่อยดิ อันนี้หมอเขามาทำไว้ใช่ไหม
จ้ะ
แย่มากเขาเขียนว่าอะไรอ่ะ
ชักฉันก็ไม่รู้
ยันกันผี กันผีร้ายแต่มันไม่ใช่ผีมันเป็นพอพานนะ
อันนี้จะเป็นปางไม่ปาง
อันนี้น่าจะเป็นยัน
อันนี้ไม่ใช่ยันจริง
อืม
คือยันมั่วมากเลยอ่ะ
ยายแกไม่ค่อยได้ยินนะเว้ย
โตก็ถามโตจะได้หาย
เดี๋ยวก็หาย
ยาย
จะได้หาย
ยายชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไรบอกนี่เดี๋ยวหมอปลาเห็นหมอปลายัง
ไม่รู้จักดอกหมอปลาน่ะ
ยายชื่ออะไร
ยายชื่ออะไร
ชื่อยายม่วนยังไงล่ะ
ผมเอาของมาฝากเลยนะหยิบของมาฝากเลย ยาย วันนี้ผมเอาลาบเลือดกับเลือดมาฝากยายชอบไหม
ยายชอบไม่ชอบดอก
ยายจะกินไหมวันนี้ จะกินสักคำไหม อันนี้คือเรียกว่าลาบอะไรอ่ะ
ลาบแดง
ลาบแดง
นี่ลาบแดง
ชอบไหม
โอ้
หวานปากกันดิ เอามือจับปากเลย เฮ้ย เฮ้ยเอามือลูบปากเลยอะ
เอ้ยพี่โบกด้วยพี่โบกด้วย เออลองจะทำด้วยว่ะลองจะทำนะเจ๊รวยดีไหม
อ่าอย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 ่าเพิ่งเอามือลูบปากผมกลัวแล้ว
โอ้ยรถแต่งใครจะถึงไม่เป็น
ระหว่างแดร็กคูล่ากับปอบ
อ่ะอันนั้นเอาเอาชิ้นเอาชิ้นเอา
อ่าเอาชิ้นนั้นนี่
เอายายเอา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 ช้อนตักหรือว่าเอานิ้วจับ กินไปเลย
อันนี้มันลาบที่ลาบไหน
อ่าลาบเลือดนี่แหละ
ลาบเลือด
แล้วก็ใส่เลือดได้ มันอร่อย
เดี๋ยวดวลกันเลยผมก็ปอบข้าวผมแล้วตัวเนี้ย
หมอปลากินได้ไหมหมอปลากินได้หรอ โอ้น่ะ น่ะอร่อย
กระปอบแล้วกู ไม่อยากให้เป็นปอบกูเป็นปอบงานเนี้ย
มันก็อร่อยเลยแต่เผ็ด นี่ผมจะทำใหญ่สักคำเถอะ
อ่าคุณยายตักกินเองนะ
ดูหน้ามาดูหน้ามา
กูกูงงลงยายนั่นแหละ
โอ้
ไม่ไม่ไม่ ไม่
กินเถอะทนายให้เกียรติชาวบ้านหน่อย
อ่ะ
ถามจิ๊บดิจิ๊บไม่กินไม่ได้เลยเรื่องแบบเนี้ย
ช้อนเนี่ย ช้อนเนี่ย
ไม่
มึงชอบกูรู้
<laughs> แล้วกูไม่กินกับปอบ
ช้อนนี้ช้อนนี้ ช้อนนี้ช้อนนี้ยังไม่เคยกิน
มันมันไม่ได้เลยนะ
ทนายมันของดิบนะ
คือมันแบบมันไม่เคย
ลองดูลองดู
เดี๋ยวกูหมดเลยใครจะรู้ว่ากูตัวเลยนะ
อย่างชอบใช่ไหม
อืม ยายมึงกินแล้ว
อร่อย
กินเมื่อจากหรอก
เฮ้ยช้อนไหนช้อนยายวะเนี่ย
เอาอีกไหม เออ
อิ่มยัง
ไม่ใช่กูน้ำลายปอบไปแล้วอ่ะ
โอ้ป๋ากินมัดกันนี่
เปิดให้ใครอ่ะ
เอาอีกคำมายาป้อนให้เลย ป้อนให้คำหนึ่ง
โอ้ยมันพูดไป
อ่ะอ่ะป้อนไป
เฮ็ดละ
อ่ะป้อนไปโอ้ยแลบลิ้นยาวมากเลยยาย โอ้โห
นี่ขนาดเผ็ด
โอ้โห น้ำลายอยู่ยายฝั่งนี้กูกินฝั่งนี้ ไม่น้ำยาอยู่แบบ
ไอ้ไม่ใช่กูปอบไปแล้วอ่ะ
น้ำลายยายอยู่ฝั่งโน้นกูกินฝั่งนี้
นี่เทปนี้ลงทุนนะเนี่ย
เออลูก
แต่มากแต่มากหากินแล้ว
ลูกคุยกับผมมา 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 ลูกกี่คนนะ
มีลูกหกคนเนี่ย
อยู่ที่นี่กี่กี่คน
ก็ตอนนี้อยู่แค่สองคน
พี่พี่ฟังผมนะผมไม่ผมไม่อยากพูดให้แกได้ยิน แก สติแกยังมีเยอะ
ชอบไหม
ฟังฟังผมนะ
ชอบไหม
สติ แก
ชอบไหม
สติสัมปชัญญะแกเนี่ยครบร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวแกเนี่ยมีผีเข้าไปอยู่ ผมจะไม่พูดนะว่าจะเป็นปอบหรือเป็นอะไรแต่มันมีผี มันมีผีเข้าไปอยู่ในตัวแกแต่ทีเนี้ยมันมีข้อแม้ว่า ถ้าให้ผมทำพิธี มันได้ทั้งผลดีและผลเสียเคสนี้ ผลดีคือ จะไม่มีผีบริเวณนี้ ผลเสียคือแกตาย โทรหาครอบครัว
ให้เวลาให้เวลา
คุยกัน
ให้เวลาคุยก่อน
จะยินยอมให้เขาทำไหมถ้าน้องเป็นแม่เป็นอะไรมึงแบบนี้น่ะ ลูกจะยินยอมไหม ยอมให้เขาทำใช่ไหม เขาจะให้ลูกทุกคนมันมีกูกับอีฝนสองคนไงที่มีลูกหลายคนมันจะยินยอมไหมเราเกิดเป็นอะไรไปก็จะว่า ไม่คบกันนี่น่ะ ตัว เออเออมันว่า
โอเค
จ้ะ
แต่ส่วนตัวของคุณป้าสองคนคือโอเคใช่ไหม
จ้ะ
โอเคเลยก็ฉัน
คนฉันอยู่ประจำแม่อยู่สองคน
ประจำ ลำบากคนอื่นไม่มีใครมาดูหรอก
ทำไมเราถึงตัดสินใจที่จะให้พี่ปาทำพิธีอะ
ไม่
ทำไมถึงตัดสินใจ
แกเป็นแกทรมานมากแกร้องโหยหวนเลยสารปีหลายเรื่องหลาย
จนเราเป็นตายอยู่มาเฝ้าก็เฝ้าไม่ได้นะนี่จะคนจะเป็นประสาท
จ้ะฉันจนกินข้าวไม่ได้เลยน่ะ
ในเมื่อญาติตัดสินใจให้หมอปลาทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณสัมภเวสีที่อยู่ในร่างของคุณยาย ช่วงหน้าคุณจะได้พบกับการทำพิธีที่ไม่เหมือนครั้งไหนๆทำไมต้องใช้เลือดสดทำพิธี ช่วงหน้ามาหาคำตอบพร้อมกัน
episode นี้นะมันชื่อ episode ว่ายายอยู่ราบกับทนายหิวแสงนะ
มีคนบอกว่าทนายสดเลือดสดๆโอนร้อยหนึ่งฮะ
ได้นะ
ไม่ถามนะเอาตรงๆนะ เอาบัญชีมาเดี๋ยวกูโอนกลับเลย
งั้นโอนไปก่อน
กูให้สองร้อยเลยมึงหยุดคิดเดี๋ยวนี้เลยใครวะ